สวัสดีครับท่านประชาชน ที่รักชาติรักแผ่นดิน เราจิตใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเป็นที่สุดที่อยู่ที่นี่ครับทุกท่าน ท่านในขณะนี้ อยู่ในสถานะ ที่จะต้องต่อสู้ด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยว ด้วยจิตใจที่กล้าหาญ แต่ท่านทราบไหมครับ ท่านกำลังทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ ท่าน มีหน้าที่ที่จะมีส่วนร่วมในการปกครอง มีหน้าที่ที่จะตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอย่างเป็นรูปธรรม ท่านทราบไหมครับ ตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนมานี้ จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ รัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นกบฏไปแล้วครับ พรรคเพื่อไทยเป็นกบฏไปด้วยครับ เมื่อ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ไม่ยอมไปเอาร่างรัฐธรรมนูญที่มีปัญหากลับคืนมาแสดงร่วมกับพรรคเพื่อไทย เพื่อทำการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพขัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้นเป็นกบฏครับ ดังนั้น ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 69 บุคคล ย่อมมีสิทธิ์ต่อต้านโดยสันติวิธี ซึ่งการกระทำใดๆที่เป็นไปเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ การปกครองประเทศโดยวิธีการไม่ได้บัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้วว่า ประธานสภา รองประธานสภาสส300 กว่าคนในนั้นมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีด้วย เป็นพวกที่ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองโดยไม่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเป็นกบฏครับ ดังนั้น พวกกบฏกำลังสั่งให้ตำรวจไปล้อมที่กระทรวงการคลัง เป็นคำสั่งของกบฏครับ พวกเรา มีหน้าที่สิทธิตามรัฐธรรมนูญที่จะตรวจสอบความถูกต้องของการใช้อำนาจรัฐ ดังนั้นเมื่อการใช้อำนาจรัฐครั้งนี้มาจากคนที่ไม่มีอำนาจ เราก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะต่อต้าน ทุกคนช่วยกันไปต่อต้านที่กระทรวงการคลังตอนได้หรือเปล่าครับ อำนาจ อธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย บัดนี้ มีการพยายามที่จะสลายอำนาจพวกท่าน พวกท่านต้องร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะต่อสู้ให้ไปสู่ชัยชนะเพื่อที่จะปกป้องคนดีที่สู้เพื่อท่านให้เขายืนหยัดต่อได้ท่านสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ส่วนผม ในฐานะเป็นสมาชิกวุฒิสภามีหน้าที่ที่จะต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล มารับฟังความคิดเห็นของท่านแล้ว ผม ภาวนาตัวจะต่อต้านรัฐบาลที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายรัฐบาลกบฏต่อไปจนกว่าชนะร่วมกับท่าน สำหรับคืนนี้ ผม หลังจากได้พูดคุยพบกับท่านประชาชน ตามที่ได้ตกลงกันแล้วในส่วนหนึ่งผมอยากจะเรียนว่าวันนี้ผมได้ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อที่ ขอให้ศาลรัฐเนื่องจากมีการกระทำของพรรคเพื่อไทย หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ร่วมกัน กระทำการ หมิ่นอาบไม่ยอมรับอำนาจศาล เป็นการล้มล้างระบอบการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ผมวันนี้ได้ไปฟ้องที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ยุบพรรคไทยรักไทยครับ ไปยื่นเมื่อตอนบ่ายแล้วยุบพรรคไทยรักไทยครับ รัฐบาลชินวัตรระบบทักษิณชินวัตร หมดสภาพตามรัฐธรรมนูญไปแล้ว แต่ยังอยู่ระหว่างแอบอ้าง ดังนั้นอย่ากลัวมัน ผม จากพบท่านประชาชนแล้ว ใน หลังจากนี้ผมจะเดินทางไปกระทรวงการคลังสู้กับพวกท่านประชาชนครับ ขอประกาศว่าพวกเราจะสู้ร่วมกัน สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ พบกันที่กระทรวงการคลังครับ